โปรเจกต์นี้นะครับก็ทางวิทยาลัยนะครับก็อยากจะทำโครงการที่ว่ามีรุ่นน้องรุ่นพี่เรามาทำเพลงด้วยกันเนาะเราก็ทำงานแต่ด้านคลาสสิกส่วนมาร์คก็ทำเขาเรียกนะกีตาร์
ใช่ fingerstyle ครับผม
fingerstyle นะครับก็บอกว่าเนี่ยอยากให้มา collab ด้วยกัน อยากให้ทำเหมือนกับเป็นแนวคลาสสิกเรามาเจอกับ fingerstyle ด้วยกันจะเป็นยังไงนะครับประมาณนี้
ถ้าเป็นแบบ fingerstyle มันจะเป็นการเล่นของกีตาร์จะมีเสียงเมโลดี้เสียงเบส harmony แล้วก็กลองในการเล่นกีตาร์โปร่งตัวเดียวแต่ถ้าคลาสสิกก็คือจะเป็นการบรรเลงแค่เมโลดี้กับคอร์ดเฉยๆครับผม
เริ่มแรกเราเหมือนกับว่าโจทย์คือเราจะนำดนตรีที่เป็นแบบคลาสสิกมาผสมกับ fingerstyle ก็คุยกับมาร์คเราอะโอเคเราจะทำโน้ตแต่ว่ามาร์คเขามีตัว fingerstyle นี่ก็คุยเราก็คุยกันเนาะว่ามาร์คอยากจะได้วงไหนมาเล่นด้วยกัน
ครับ
ตอนแรกก็คุยว่าเอ้ยจะเป็น
อ๋อใช่
string เป็นเครื่องสายอะไรอย่างงี้เพราะว่ากีตาร์ก็นับเป็นเครื่องสายเนาะก็คือมีสายเหมือนกัน
ใช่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 
แล้วก็เครื่องสายคราวนี้เราคุยเรื่องจำนวนว่าเอ๊ะจะใช้เครื่องสายกี่คนดีอะไรอย่างงี้เราก็สรุปกันว่าก็เป็น
ครับผม ใช่
Double String Quintet ก็คือประกอบไปด้วยมีไวโอลินวิโอลามีเชลโลครับก็จะให้เสียงของลักษณะของเครื่องสายที่มาผสมรวมกันกับของกีตาร์นะครับ
ผมก็มี รู้จักเพื่อนที่แบบว่าเล่นเครื่องสายอยู่แล้วบ้างในรุ่นผมแล้วก็มีดึงรุ่นน้องรุ่นพี่มาช่วยกัน ผมก็นึกถึงศิลปินท่านนี้คนเดียวแล้วเพราะว่าผมชอบมากก็คืออิ้งค์ วรันธรนะครับก็เป็นเหมือนศิลปินโปรดของผมเลยผมชอบฟังเพลงแนวพี่เขามากก็เลยหยิบเพลงดีใจด้วยนะ arrange เป็นในโปรเจกต์นี้ครับผมก็เป็นแบบว่าผม arrange เป็นสไตล์ของ finger style ของผมก่อนก็จะมีเสียงเมโลดี้กลองเบสคอร์ดครบอยู่แล้วฮะตอนแรกแต่ว่ามันจะ ยังไม่แน่นพออะไรเงี้ยฮะก็เลยแบบว่ายื่นส่งเป็นไฟล์เสียงให้พี่โก้ไปช่วย arrange อีกทีครับผม
ครับก็คือเหมือนเราช่วยกันทำงานในการที่ว่ามาเขามีเหมือนกับเป็นโน้ตกีตาร์มาก่อนก็ไม่เชิงเป็นโน้ตเหมือนกับเป็นเสียงที่อัดของกีตาร์แล้ว
ใช่ เป็นเสียงอัดมาครับผม
เราก็นั่งคุยกันผมก็เอาเนื้อเพลงที่มีคอร์ดมีว่าโอเคท่อนแรกเป็นอย่างนี้ท่อนฮุกเป็นอย่างนี้กลับมาท่อนที่2เป็นท่อนฮุกเป็นอันนี้แล้วก็คุยกับมาร์คว่ามาร์คอยากได้เป็นแบบไหนตรงตอนต้นมาร์คจะเล่นโซโล่ขึ้นมาก่อนแล้วก็พอเข้าท่อนแรกปุ๊บก็อยากได้เป็นเหมือนกับสไตล์เครื่องสายบางๆแล้วก็ค่อยๆหนักขึ้นท่อนฮุกอะไรอย่างนี้แล้วก็มีเหมือนกับตรงกลางที่มาร์คบอกว่าเอ้ย
ครับผม อืม ใช่
ตรงนี้จริงๆในเพลงจะต้องเป็นท่อนร้องแต่ว่ามาร์คบอกว่าเป็นท่อนโซโล่อะไรอย่างนี้แล้วก็คุยกันว่าเอ๊ะจะโซโล่กี่ห้องจะอะไรอย่างนี้ก็วางแผนที่ครับแล้วเราก็มากำหนดกันว่าตรงนี้ต้องการแบบนี้แบบนี้แล้วผมก็ทำงานในส่วนของผมคือการที่ผมก็ไปทำโน้ตของเครื่องสายเพื่อให้
ใช่
เข้ากับในสิ่งที่ไอเดียของที่มาร์คได้วางไว้ว่าโน้ตประกอบจะเป็นแบบนี้เราก็ไปทำโน้ตมาแล้วก็มาคุยกันเปิดคอมเปิดลองเล่นกีตาร์เล่นกันในคอมลองดูว่าโอเคไหมแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนให้กับคนเล่นจริงๆครับ
ก็ได้ซ้อมกันครั้งแรกทีนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยฮะเรื่องแบบว่าตอนนั้นท่อนโซโล่ผมมันยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่แล้วก็กับวงออเคสตราด้วยตอนนั้นก็คือแบบว่ากลับไป arrange เพิ่มท่อนนู้นท่อนนี้หน่อยเพราะว่าแบบบางท่อนอาจจะแบบโน้ตบางไปหรือแบบตรงนี้สัดส่วนผมอาจจะยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งก็คือซ้อมอัดเสียงอะไรครับตอนนั้นก็มีปัญหาก็เรื่องแบบว่าท่อนที่มันจะเป็นแบบ ท่อน kick ใช่ไหมครับพี่โก้ตอนนั้นที่มันจะแบบส่งเข้า
อ่า
hook รอบที่2เรื่องสัดส่วนนี่ทำเอานักดนตรีมึนตึ๊บกันเลยฮะตอนนั้น ตือ
ตือตือก็คือเป็นจังหวะตกไง
จะ เป็น ไม่ได้ ตือมันจะตือ
อย่างในโน้ตนะครับคือเวลาเราบันทึกในเรื่องของจังหวะเพื่อให้นักดนตรีเล่นนะครับก็คือเราจะเล่นแบบเป๊ะว่ามันคือจังหวะเป็นอย่างนี้จะต้องเล่นตึ๊กอย่างนี้แต่ว่าบางทีมันมีเรื่องของ
ครับผม
feel ที่โอเคมันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะขนาดนั้นซึ่งเราก็ต้องมา work กันตรงนี้หลายหลายรอบเหมือนกันครับถึงจะได้ความพอดีกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับถือว่าเกินคาดนะผมก็นึกว่าแบบอยากทำเพลงนี้แต่ผมก็ยังนึกไม่ออกเลยว่ามันจะออกมาดีแต่ว่าสมบูรณ์แบบขนาดนี้ครับผม
ปกติส่วนใหญ่
ครับผม
พี่ทำงานจะเป็นด้านคลาสสิกซะส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันที่เราได้
ครับผม
work กับการทำงานกับ fingerstyle ก็
ครับผม
ลองฟังมาแล้วเฮ้ยมันก็สนุกดีเหมือนกันนะการ work การทำอะไรอย่างนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลย
ใช่ อย่างเวอร์ชันนี้นะฮะก็ผมตีโจทย์ให้มันเป็นดีใจด้วยนะแบบที่ว่าไม่ได้เศร้าแล้วกันฮะมาฟังการ arrange แล้วก็ฟังดนตรีมันจะไม่มีเนื้อร้องครั้งนี้ก็จะเป็นการบรรเลงอย่างเดียวกีตาร์กับออเคสตรา sound ดนตรีที่ไพเราะ
คราวนี้อย่างที่มาร์คบอกว่ามันไม่มีเนื้อร้องดังนั้นความท้าทายของพวกเราทั้งนักดนตรีทั้งการ
ครับผม
arrange ทั้งทุกอย่างคือแล้วเราจะสามารถสร้างบรรยากาศเราจะสามารถเล่าเรื่องราวโดยที่ไม่มีเนื้อร้องได้ยังไงก็มีหลายอย่างที่เราทำเช่นการ
ใช่
build การ mood feel อะไรอย่างนี้ซึ่งอยากเชิญชวนให้ทุกคนครับมาลองฟังด้วยกันว่าเพลงมันจะเป็นยังไงนะ
เพลงดีใจด้วยนะต้นฉบับมันจะเป็นแบบว่าเศร้าอะไรอย่างงี้ฮะแต่ว่าพอมา arrange เป็นแนว fingerstyle ซึ่งมันจะมีการเล่นกลองการเคาะจังหวะอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะค่อนข้างสนุกแล้วพอออกมามันก็จะดู happy happy อะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นแบบดีใจด้วยนะแบบเหมือนคน move on ได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับก็ลองมาฟังกันครับ